เลยคือแบบบรรยากาศดีมากครับแล้วก็ ที่ร้านคือแบบดูแลดีมากคุณไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่อง แบบว่า เขาให้จะสอนทุกอย่าง คือแบบ ผมบอกเลยว่าดีมากครับที่ได้ทำงานที่นี่ครับ
ค่ะจะบอกที่น้องๆได้ไหมว่าการเตรียมตัวในการสัมภาษณ์หรือการออดิชั่นเนี่ยควรทำยังไงที่จะ ถูกใจหรือว่าการทำงานทำสมมติว่า จะสัมภาษณ์ยังไงให้ได้ผ่านหรือว่าเราต้องรวมอะไรบ้างองค์รวมในการมาสัมภาษณ์กับพี่ออก
เอาคล้ายๆว่าแบบว่าเอาเป็นตัวของตัวเองมากกว่าครับว่า
ค่ะ
โชว์ความ
คือรับหลายแท้อ๋อ
ที่เราน่าจะชอบ
มันบอกพ่อแม่ มันบอกพ่อลูกค้าแม่ เด็กหน่อยผู้ชายเขาบอกพ่อลูกค้าลูกค้าหลาย
เออ
ลูกค้าผู้หนึงก็เอา3-4คนแม่เหมาแม่
ได้ได้สำหรับการ
มันบอกพ่อลูกค้า
ตอนนี้
ทำไมถึงรับสมัครเยอะจัง คือโฮสต์น่ะหน้าร้านน่ะไม่เท่าไหร่แต่ออนไลน์มัน ลูกค้าหนึ่งคน ลูกค้าหนึ่งคนน่ะเอาเด็กน้อยไปน่ะ3-4คนก็มีหนึ่งตัวแล้วเมื่อคืนเนี่ยเด็กน้อยบางมากลูกค้าเหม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 ามันเหมาแบบ เหมาหนักมาก มันต้องเอามาเสริมเอามาเพิ่ม พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านไปพรนะครับวันนี้เดี๋ยวช่วงหลัง5 โมงเย็นจะไปทำโรงทานนะครับรอติดตามว่าบอบบี้จะไปแจกอะไรโรงทานนะครับ เบนซ์อะไรวะ
น้องที่ไปบริการ
เดี๋ยวเงินแบ่งลอยเดี๋ยวหลานเขาสุดใหญ่ธนาคารสิ
น้องคนไหนเสื้อขาวมานั่งฝั่งนี้ค่ะ
สำคัญสิ
น้องสองสามลงแน่เหรอลูก
แจกผู้ถอนน้ำบานไหมเพราะอร่อยเพราะอร่อย
ต้องสุดแม่
แต่มีเงินสดอยู่เด้ไปแตกได้บ้าง เขาแตกได้บ้าง กดมันเป็นแบ่งพัน เป็นแบ่งพัน
นั่งก่อน มานั่งฝั่งนี้
บอนังเอาเลยสัมผัสรวดเบารวด
มานั่งฝั่งนี้ลูก
ฉันที่นาทีนี่เอาอย่างเดียว
อยาก
ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับวันนี้ บรรยากาศนะครับการรับสมัครนะครับโฮสใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจร้าน FINCLUB ได้เลยนะครับเพจร้าน FINCLUB เรารับสมัครหนุ่มหล่อเป็นจำนวนมากนะครับเรารับสมัครหนุ่มหล่อ
พี่ของเรานะคะคือพี่ฟิลิป
จำนวนมากจริงๆไม่
พี่ฟิลิปนี่เคย
ได้พูดเล่นเรารับเยอะจริงๆ ข้อหลับหลายอีดีพี่น้องเพราะว่า
เป็นพนักงานที่นี่แต่ว่าเคยอยู่ต่างประเทศมาก่อน
มันบ่พ่อลูกค้า
พี่ฟิลิปพี่ฟิลิปเรียนเชิญพี่ฟิลิป
ผู้นึง
พี่ฟิลิปสุดหล่อนี่เป็นลูกชายสุดหล่อไหม
กะ เอาพูดตรงๆนะคนคนนึงอ่ะ
อ่ะเรียนก่อน
มือนึงอ่ะเหมาแบบ
พี่ฟิลิปคะพี่ฟิลิปเข้ามาช่วงแถบไหนนะ
เหมาฉ่ำมากแบบ เด็กหน่อยพักกันเงินฉ่ำมาก
แถบนี้
ออนไลน์เหมาออนไลน์เหมาแบบ
เอาเดี๋ยว
ไปเที่ยวนอกร้านอะไรเงี้ยเอ้า
รอบที่สองเรา ทำงานนานหรือยังคะ
งานเร็วจังวันนี้
มาเรียนขัด
ฮะ
เดือนกว่าแสดงว่าประมาณสาม
มาเรียนขัด
เป็นอะไร
แสนสี่แสน
เป็นพัน 300,000
มึงจะเรื่องใครเป็นอะไร
300,000เนาะ
เป็นพัน300,000
300,000อยากถามว่าคุณมาอยู่ที่นี่นะคะ
นึกว่าจะมาสมัครหัวสนอกวะ
อยากจะให้บอกทีน้องๆหน่อยว่า
ให้สมัครไหมล่ะ
มันเป็นยังไงบ้างอยากจะให้บอกทีน้องว่าถ้า
อยู่บ่ากับปวดหัวแห้งแล้ว
ตัวยังไงหรือว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไงในการสัมภาษณ์
เราจะไปอันนี้กันนี่โรงทานรู้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ตามกฎนะครับ เข้างานสาย แล้วก็
อันนี้คือบอกข้อเสียเอง
ตอนนี้คนมาสมัครงานเยอะมากแล้ว
เพราะอะไรคะถึงถามว่าเคยโดนม้าดุ
ขนาดเยอะเด็กในร้านระดับประมาณ 60-70 คนน่ะเด็กผู้ซ่าน่ะบ่พ่อลูกค้า เพราะลูกค้า
นี่เป็นเปิดทุกวัน
เจ้าของกิจการเจ้าของโรงงานเจ้าของอะไรเงี้ยเขามาเที่ยวแล้วเขาเหมา
มันไม่ได้เดินมาแล้วเปิดทุกวัน ทำไมถึงโดนม้าดุ
ผู้หนึ่งนี่อ่ะผู้หนึ่งนี่เอา10 คนคนละ5,000 5,000 5,000 เบิดขึ้นเหมาเบิดขึ้นอะไรเงี้ย
ไม่ได้เดินนะ อ่ะก็มาเราอยากจะให้
มันเลย รับไม่อั้นไงตอนนี้รับไม่อั้นมาเลยรับไม่อั้นใช่ไหม
พี่ติ แนะนำตัวในการ
รายได้แล้ว60,000แม้
เชิญชวน
คนหนึ่งอ่ะมัน
คนเข้ามาดูไลฟ์สดเราในช่วงเย็นเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อย
ต้องมาแล้วดิ จะมา ห่วง ความหล่อไม่ห่วงห่วงท้องห่วงไส้
เชิญชวน คนมาดูเรา
เด็กนะผู้ชายมาอยู่เนี่ยบีบงานสอนงานหมด
ช่วงเย็น มันจะเป็นกลับนะเป็นภาษาอังกฤษก่อนเพราะว่าน้องอยู่ต่างประเทศน้องแต่พูดไทยไม่ค่อยชัดนะคะอ่ะ
Don't forget to come to FINCLUB in the evening. Alright. Let's party.
โอ้ เห็นไหมคะดิฉันมีลูกชายเป็นคนต่างชาติ จะมีอยู่หลายคนนะ
เอ้า ไทยใหญ่เหรอ
คะ
ไทยใหญ่เหรอ
โอเคค่ะขออนุญาตค่ะลำดับที่สองเลย
อ่ะคนที่สองลูกใครได้บัตรคิวที่สองคะโอเค
เอามันอย่างนี้มันก่อนมันตกอยู่นี่ ตอนมันตกมันเลยล็อกไหม เขาจะแก้ไขจังได สบายล่ะสบายล่ะ อะไรเราก็ไป คอนเสิร์ตที่19นะครับม่อนวรวิทย์นะครับเจ้าของงานเพลงแต่งโตบ่ทันสมัยเจ้าบอกเจ้าเขาบ่ถึง ทำเลร้านเราก็สดีอยู่ ดูสิทำเลเรา ทำเลร้านกับธรรมดาเลยพี่น้องอยู่ข้างห้างเลยอยู่ข้างห้างอันนี้คือห้างขายอาหารอาหารสดอาหารแห้งอาหารอะไรเงี้ยคือตรงนี้เขาขายอาหาร อันนี้เป็นห้างขายอาหารนะครับ ตรงไปทางนู้นเป็นตะวันแดงขอนแก่นร้านเราจะอยู่ศูนย์กลางความเจริญ ทำเลมันดีนะครับทำเลมันดี พ่อเหมาพ่อรับเยอะมีเงินจ่ายไหม เอาผมไม่เงินจ่ายสิเอาจิรับป้าอย่างหลายป่านนี้ไม่บอกล่ะพนักงาน เงินแปะ200ละที คอยถึงบอกว่า สู้มือนี่อย่าใส่ความรอเจ้าของแบบงงๆเราต้องใช้ความหล่อเราให้มีประโยชน์ เราหน้าตาดีเราชอบกินชอบดื่มอยู่แล้วใช่ไหม เรามาทำที่นี่สิ แต่ทำงานที่นี่ ไม่เคยมีประสบการณ์จะต้องโดนเทรนงานก่อนจะต้องโดนกินสมองก่อนกินสมองให้เป็นคนเก่งให้เป็นคนกล้า เก่งไม่กลัวกลัวคนกล้ากล้าคือหยัง หอมแก้มลูกค้าได้บ่ จุบแก้มลูกค้าได้บ่ โอบเอวลูกค้าได้บ่ ลูกค้าบ่ายได้บ่ ถ้าเหล่านี้ทำได้ แต่ถ้าเกิดจะมา มาดหล่อมาดเท่แล้วแบบ ความหล่อมันกินไม่ได้เงินมันถึงจะต้อง เงินต้องดำเนินชีวิต เด็กน้อยวัยรุ่น น้องๆเป็นนายบงนายแบบ ว่างๆเป็นโฮดก็ได้ มาเป็นฟินขับโฮดก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ลองมาดู แต่ก่อนเนาะ พ่อแม่สมัยก่อนจะไม่อยากให้ลูก จะไม่ค่อยอยากให้ลูก
แป๊บนึง
ไปทำงานผับงานบาร์แต่ร้านผมนี่ มีแต่แม่บอกลูกมาเห็นงานอยู่นี่
เดี๋ยวเขาจะออกอยู่พอดี
มีแต่คุณพ่อคุณแม่
เดี๋ยวคันน้ำเงินจะออกพอดี
บอกลูก มาเห็นงานน้ำผู้ใหญ่ที่แดนสลาไปเฮ็ดอะไร มันสนุกงานพวกนี้มันสนุก ถ้าจะมองว่าไปเป็นบาร์โฮสแล้วมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ ไปบอกเลยคิดผิด ร้านไข่ ขาวสะอาดปลอดภัยปลอดโปร่งขาวใสโปร่งใส ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับ สิ่ง ไม่ดีนะเพราะเราทำงานแบบเปิดเผยเรามีอะไรเรา ออกสื่อตลอด ร้านเรามีแฟนมาหึงหวงบอ จริงๆแล้วอ่ะ เด็กโฮสเราอ่ะส่วนมากเรา train มาอย่างดีลูกค้ามาคือติดใจ โอบเอวลูกค้าได้จุ๊บแก้มลูกค้าได้พาลูกค้าไปกินเขา นอกรอบก็แล้วแต่คุณสิดูแลกันเอาแล้วนั่นอันนั้นมันเป็นรายได้ของคุณเนาะแต่เขาอีสอนว่าหนึ่งมารยาทสามอะไรเงี้ย แต่ว่าไล่ออกก็หลายคนแล้วนะ หมายถึงว่ามาทำแล้วเมาขาดสติดูแลลูกค้าไม่ได้ก็อันเชิญหนี เมาขาดสติ เป็นโฮสนี่ รายได้ดีแต่ก็ต้องสู้กับการดื่มการเทลูกค้า เหมือนเราเป็นเด็กเอ็นในตัวเจ้าเคยเห็นเด็กเอ็นปะ เด็กเอ็นเขาจะไปแบบ outdoor แบบหมายว่าเขาจะไปเอ็นตามสถานที่ต่างๆไปดูแลไปชมอะไรแต่ว่าอันนี้คือเอ็นในร้านเขานี่ดูแลลูกค้าอาเจอาเสียมากเพิ่นอยากมีความสุขเพิ่นอยากเต้นพาเพิ่นเต้นเพิ่นอยากห้องพาเพิ่นห้องเพิ่นอยากเมาพาเพิ่นเมา เขาเพิ่นเอาเงินมาจ่ายเฮา นั่นล่ะ เพราะแล้ว ใครอยากทำงานที่ฟินคลับมา มีลูกชาย ให้ก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกบาทออกเมี่ยงไปประโยชน์ประเย้าหยัง กันสูงมากถ้าแตกเราอยู่แล้วนั่นสูงมากเลยมองนี่มันกินก็กินฟรีกินกับลูกค้าอันนั้นไปเสียเงินกินแถมบ่ได้หยังอันนี้มากินเราได้เงิน แต่มันกันแล้วแต่คนบางคนลูกค้าบางคนเพิ่นก็บ่ได้มากินเรากินยาเพิ่นก็แบบว่าอยากเต้นอยากม่วนอยากหยังหาหมู่หาพวกหาคนคุยคนขี้เหงา คนมาเที่ยวฟินคลับเป็นคนขี้เหงา หนุ่มๆดูแลดุจประดังเจ้าหญิง ร้านฟินคลับนี่แต่ละมือนี่รถเลี่ยนจำกับพาน รถอันปอเต็กตึงรถฉุกเฉิน จากมันอย่างด้วยความว่าเราอยู่ที่มันเจริญมาเลย มันเลย ไปมาแบบ ทุกระบบทุกบริษัท รับแม่บ้านไหมแล้วแม่บ้านตอนนี้ มี4 คนแล้ว แม่บ้าน4 คนแล้ว แม่บ้านรับมา4 คนแล้ว แต่เด็กโฮสน่ะ มีบางคนเนาะ ไม่เคยทำโฮสมาก่อนเลย บ่เคยมาเห็นโฮสบ่เคยมาเห็นงานแบบนี้ จาน ซูมือนี่เป็นมืออาชีพแล้ว ซูมือนี่เป็นแบบโฮสอาชีพมืออาชีพแล้วอู้นี่มาเนี่ยรอบ่เนี่ย มาสมัครงานในบ่เนี่ยข้ามมันรอมาก ซูมือนี่เนาะ มาอยู่น้ำไข่นี่เป็นคนขี้อายแม่พามาฝาก เป็นผู้ชายหน้าตาดีรอแต่บ่บอกน้ำข้นขี้อายข่อยมาปั้นสมองใหม่ เปลี่ยนระบบใหม่กินสมองใหม่ ให้เป็นคนเก่งคนกล้า คนเก่งไม่กลัวกลัวคนกล้า คนเก่งไม่กลัวกลัวคนพัฒนา คนเหล่านี้เรากลัว ฟันแล้ว ลองมาเที่ยว ลองมาดู บาร์โฮสมันไม่ใช่ที่ ที่มันน่ากลัว มันเป็นที่สร้างความสุขให้กับผู้บ่าวผู้สาว มันเป็นผับที่ โปร่งใสสะอาด เที่ยวได้ ไม่ว่าไปแล้วมันไม่แพงอย่างที่คุณคิด เครื่องดื่มหลักร้อยหลักพัน มีเงิน2,000กับมาเที่ยวได้มีเงิน1,500กับมาเที่ยวได้ 1,000 2,000มาเที่ยวได้ หนุ่มลาวรับไหมผมไม่รับผมรับทุกคนที่มีใบอนุญาตในการทำงานเมืองไทยผมรับคนไทยแต่คนต่างชาติตอนนี้ยังไม่รับเพราะเรายังไม่มีโครงการรับคนต่างชาติ โฮสไทยใหญ่ผมก็ไม่ได้เอาผมเอาโฮสคนไทยเด็กน้อยผู้ชายบ้านเราอีสานบ้านเราเชียงใหม่มาแต่ผมไม่เอาเด็กน้อยแบบว่า มันจะมีเด็กน้อยไทยไงที่แบบว่ามีใบอนุญาตถ้ามีใบอนุญาตเอาอยู่แต่ถ้าเกิดมาแบบผิดกฎหมายเราไม่เอาเพราะเรากลัว เพราะคนจ้องปองร้ายเราเยอะเราไม่เอาอะไรที่มันแบบนั่นเลยสีเทาเราก็ไม่เอาเราเอาขาวสะอาด เป็นคนไทยอายุ20 ปีขึ้นไปหน้าตาดีรักงานบริการ จูบได้หอมได้ จกบางเทือ มากมากกับถือลูกค้าโจก มันก็เป็นสลับพี่น้องงานในประเทศเนาะเขาหาเงินน้ำลูกค้าเนาะหาเงินน้ำข้นเนาะ ที่ว่าอะไรสนะ หาเงินน้ำข้นเนาะเพื่อนมากเพื่อนก็มาสื่อความสุข มาสื่อความสุขเข้าเพื่อนมาก จ่ายเงินชั่วโมงละ500ให้เธอนี่เขาก็ต้องเอาไอ้คุ้มเราไปวะ เขาก็ต้องเอาไอ้คุ้มแล้วเขาก็ต้องพา กินเรากินยาติ้นมันคุ้มละพี่น้อง เขาประเดี๋ยวนี้เนี่ย เขาเอาคุ้มเพราะเขาจ่าย ชั่วโมงหนึ่งมา500เนาะ หนึ่งดื่มเริ่มต้น2 ดื่ม อยู่กับเราถึง1 ชั่วโมง อำเภอเมือง Khon Kaen แม่ครับอยู่อำเภอเมือง Khon Kaen ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับขอบคุณทุกคำอวยพรจริงๆด้วยนะ วันนี้ไปทำบุญมาไปเฮ็ดบุญมาไปหาพี่โนต มาไปคุยนั่นนี่นู่นหลายอย่าง ไปหาบอโนดมาบอโนดไปพาไปพบผู้ใหญ่พบอะไรแบบหลักผู้ใหญ่ จัดการทุลังทุลังเรียบร้อยแล้วครับเราจะไปแจกโรงท่านต่อรอติดตามว่าสิไปแจกยุใสนะครับ เขาจะได้เงินแบ่งรอยอะไรเขาจะได้เงินแบ่งรอยอะไร สิได้แลกยุใส ธนาคารนี่มัน
อยู่นี่มีอยู่
เอาเขาสิบเอาไปทอด
เขาเอาไปก่อนแล้วเขาค่อยไปแหละ
แล้วครับ เป็นทันบ่
ใช่
แต่เดี๋ยวจะ10,000 20,000เนี่ย ไปบอก
อยู่นี่น่าจะมีอยู่สอง
สิไปแจกผู้เฒ่า ไปเช็คให้หน่อยใครเป็นคนเอามา
ที่เห็น
แล้วแกจะมากี่โมง
ก็เป็นอย่างเพราะว่าผมขอไปเอาเราอยู่หาที่
ครับอันนี้เนี่ยเขาจะไปเลยครับทำมาเนี่ย ลูกค้าต่างชาติมาเที่ยวเยอะไหมเยอะลูกค้าสปป.ลาวมาเที่ยวเยอะมาก สวัสดีจ้า กระเป๋าสวยมาก
ใจที่ชอบ เป็นชอบที่ก่อน ดีใจที่มาชอบสวัสดีครับ
เห็นผมพายยัง
ไปซื้อกระดูกว่าต้องให้น้องหมา
พอเห็นผมพายกระเป๋าไปสนอกว่า
เออเห็นแล้วเมื่อวาน จะพาไปเซ็นทรัล
ไม่ฉันพอเล่นบอก
เรื่องมีกวงอะไรคือทำ
อ๋อพี่กวางเก็บหรอ
มันมีแต่แห้งแต่แห้ง
ใคร พูดอะไร งานแข่งเรือบ้านน้องหอย สัมภาษณ์อุ้ยหน้าเป็นกรอบดีดี ฮะหน้าเป็นกรอบหน้าชัดดีดี เฮียแซมมาหาสีแผงอย่างอีก
ลูกค้าชอบให้แบบ
อ๋อ
เราก็เลยจำเป็นที่ต้อง
ตรวจงานอุ้ย
เชิญทำงานเลย
ขึ้นต้องงานเลยหรือเปล่า
เป็นคนจังหวัดไหน
ผมมาจีเกต
อ๋อ ตะมาก
คือเมกบอก ส่งมา
แล้วน้องก็ขี้อายก็กล้าพูด
เดี๋ยวก็หาย
เรียบนิด
พอได้แม่
โอเค
สูงอยู่ด้วย
น้องชายค่ะ ไอเฮียชาย
ไม่มีแฟน จริงเหรอหน้าตาเดี๋ยวนี้ไม่มีแฟนหรอ
ป้าขนาดทำสวนทำไร นาดิ
มาแต่ละคนทำส่วนทำอันนี้คือว่าอยู่ในคือว่าทำงานกลางคืนคือหนาแหล่เนี่ย
เดี๋ยวหนูหาเงินไปซื้อกันแดดมาด้วยค่ะ
น้องใช้ ของเคยใช้
ไม่มีปะ
ตัวเองเอาเลยสิ
สมัครออเดอร์ข่อยมีอาทีมายางว่าซื้อใครเลือกเอารถ งานแข่งเรือพน้องหอยของนางพี่น้องของนางท่า นางหมอท่าพับบา ไอเชียที่บนผลคอยฝีพายอย่างอายตา เอาถอดแล้วเหรอนี่ โอ้ถอดจนได้เนาะ
หน้ามันดารา
แต่ยองลายเนาะสิลอย มันสิลอยขึ้นหนาเท่านั้น มัน ใช่เอาว่าให้เบิ้งบรรยากาศก็สัมผัสติดแบบนี้เออนี่แบบนี้
ก็มาเลย
มันไม่ได้ยินหลอกอยู่อย่างนี้เธอก็มาอยู่ตรงนี้มามามาเออมาอยู่อย่างนี้ Happy birthday บอสยังของบอสอยู่ไหน
Happy birthday to you.
เฮ้ยเฮ้ย เอาฉันพี่ออกกล่องอยู่สักกล่อง ปั๊บแม่เราก็จอยแค่นี้ คนกินเขากินน้ำสิ ฝากน้องด้วยนะครับ
บอสค่ะมาสมัคร
เข้ามาดูแลเธอต่อมาทักทายออนไลน์หรือมาพูดคุยออนไลน์กับเธอหรือมาซื้อดื่มออนไลน์กับเธอเพราะฉะนั้นเธอก็ต้อง คิดได้ว่าเธอจะปฏิบัติยังไงต่อเขา เข้าใจไหม หลักการค่ะ
น้องๆกำลังรอสัมภาษณ์นะครับโอ้มีแต่คนหล่อ
ใช่
ว่าเราจะ
ใช่ค่ะ โอเคถ้าเธอคิดได้อย่างนี้แสดงว่าเธอก็ นึกภาพออกว่า
ไม่พอแม่ร้านเราไม่พอ เมื่อคืนเด็กก็เหมาไปจนเมื่อย
มีความคิดไหม
มีความคิดอยู่ แต่ขยายมันก็ต้องพักเบรกโฆษณาไง มันพักเบรกโฆษณารายวันไง
วันนี้กลับเลยหรือเปล่า
เสริมเอาซะเสริมเอา
เราใช้วิธีการยืนข้างล่าง
อ๋อเปิดโรงแรมเหรอเปิดอยู่ไหนอ่ะ
มันแน่น
โลมา
โลมาโฮเทลอ๋อตรงข้ามครัวเวียดนามเนาะใครแนะนำมา
ก็หาใกล้ร้าน
เห็น
แล้วทีนี้หมายถึงว่าใครแนะนำมาว่าให้มาสมัครที่ฟินคลับ
ถ้าแนะนำมาผมมาจาก TikTok
อ๋อเห็นเตียง TikTok เห็นไหมล่ะมันต้องทำ TikTok เยอะๆ
โอเค
ปากเปียกปากเสียอยู่นี่ อุ้ยวันนี้ทหารเหรอเราจะไปหาชุดทหารใส่ทันไหมนี่
เรามีเสื้อค่ะ
มือเอาดอกเมยมาลงหลังกันนะวะ แม่ทับแม่ดอกเมยไหม เอาวันนี้สุกร์ดีกว่าใช่ไหม อ๋อ สวัสดีครับกรอกเลยครับ ได้เบอร์อะไรนี่35ใครอายุบ่า13อันนี้อะไร60หรอ อ๋อ6 90มาจากที่ไหนครับนี่ ไม่มาจากจังหวัดไหนอ๋อเป็นคน จังหวัดไหน
เอาบ้านเกิดกรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพเลย
แต่มาโตที่มุกดาหาร
อ๋อ หนาขาวขาว ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
เราลืมจ้า
เจ้าลืมแม่เขาไปลืม แม่แซมลืม วินหัว มันนี่สินอนเด้อมันนี่สิบ่หยังก็ไผแล้ว พร้อมทำงานเลยไหมนี่ครับพร้อมทำงานเลยไหมครับนี่16 16แท็กต่อไปเนาะ ไหนลองโอนดื่มมาสิ สูงเท่าไหร่นี่ สูงกว่าบอสอีกตัวนี่ถ้าสูงกว่าไข่ได้พี่น้อง
นี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สูงกว่าไข่ น้องสูงกว่าไข่ใช่ไหม โอ้หน้ามันเป็นกรอบดีเนาะ เป็นกรอบมันกรอบรูปไปไหม ชัดคม
นี่หนึ่งเต็มเลยเขาบอกผ่านนะคะนี่
อย่ากดเลขเขาไม่กดเลขค่ะให้พิมพ์เอา
เอาเหรอ หนึ่งแบบ
พิมพ์เป็นภาษาไทย พิมพ์ว่าอะไรก็ได้สินะถ้าเป็นเลขมันจะบื้อบื้อ
อ๋อมันจะ bye bye เหรอ
จะบายบาย
เขาบอกว่าได้ดูบอสไลฟ์ช่องไหนคะ
ช่องไหนก็ดูไปเถอะ
อุ้ยกล้องบอสทำไมหล่อจัง
กล้องสดจ้าขอร้อง
อุ้ยหนูหน้าสดเกิน
เอ้า นึกว่าแต่งแล้ว กี่คนแล้วเนี่ยสี่คนแล้วบอก จับบัตรคิวรับยาเบาหวานที่ช่องหนึ่ง
คือหนังทำไมวะ
มันก็ดีนะเป็นระเบียบเรียบร้อย
มาจากที่ไหนคะไปทำงานกลางคืนหรือเปล่า
ไม่นั่งหมด
แต่เขานางก่อนแน่ โอ
บอล้เขาหุ้นหนีเขาเทส
ย พุ่นนางไม่ได้พุ่นมาที่ไหนคะ
อยากถามอยากอย่างเขานบอล
ชื่อเจมส์นะคะ อายุ 26 ปีเนาะ โอเค เป็นคน อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นเนาะ
แม่จะมีลูกเพิ่มแล้วแม่เป็นไงบ้างคะ
อันนี้เป็นปวดหัวอยู่ ปวดหัวละ
แค่เท่า ที่มีอยู่ก็ปวดหัวแล้ว เราต้องมาสอนใหม่อีกด้วยนี่
35 สอนใหม่ สอนใหม่ปั้นใหม่
มาเป็น ปั้นใหม่
หล่อใหม่
จะเก่งมาจากที่ไหนต้องมาเป็นแบบของตัวของแบบฟินคลับเท่านั้น
ใช่ ต้องมีมาตรฐานของฟินคลับค่ะ
มาตรฐานของเรามีต่อให้คุณเก่งมาจากที่อื่นคุณต้องมาเป็นแบบของฟินคลับ
ใช่
ที่เราบางไว้
มาตรฐานคือให้ได้ครึ่งหนึ่งของบอสคือหนึ่งความขยันความอดทนนะคะขยันอดทนไม่ใช่ว่าเรามาแล้วเราจะปังเลยไม่นะสอนลูกๆเสมอว่าจะต้องอดทน อดทนมันจะมีสักวันมันจะมี
กับลูกค้าเราทำงานเนาะ
ใช่มันจะมีสักวันที่ วันวันหนึ่งมันจะฟุกได้100ดื่ม แต่ว่าอย่าใจร้อนบอกลูกว่าอย่าใจร้อน ให้อดทนแล้วก็พัฒนาตัวเองในความแบบบุคลิกภาพ ตลอด ตอนนี้เด็กบ้านเรานะพูดก็พูดนะ
สำคัญแต่ล่าเนาะ
ดูดีหมดมาอยู่แรกๆคือ
คือเรือกระลาดเขากับปันไหมมัน
ถูก ตอนนี้มีแบรนด์เนมใส่โอ้โห ดูดีหมดเดินไปไหนคนเรียก
แต่งตัวมีเทสมีอะไร
เดินไปไหนสาวๆเรียก ถ้านะตอนนี้
แล้วตอนคำว่าผับบาร์เนาะพ่อแม่ไม่อยากให้ลูกไปทำงานแต่ร้านเรา
ไม่อยาก
แม่อยากให้มาพ่ออยากให้มา
เอาในสมัยก่อนอะย้อนกลับไปในสมัยแม่เกิดเนาะ เต้นกินรำกินหรือทำบาร์เนี่ยเขาเรียกนางกอนะ นางกอเต้นกินรำกินขายกินเนี่ยคือนางกอสมัยก่อนเขาไม่อยากให้ทำ มันเป็นอาชีพที่ดูต้อยต่ำ แต่ณตอนเนี้ย โหไม่ใช่ต้อยต่ำแล้วนะคะ ไม่ต้อยต่ำเลย
ทักก็ด่าแล้วหลักรองผู้เด้อ
จบปริญญาตรี
พูดแล้ว จบเมืองนอกอีกเรียนนอกภาษาอังกฤษ
จบข้างนอก แล้วบาร์เราน่ะมีเด็กจากนอกมาอยู่เนี้ย ประมาณ4 คน
เด็กนักเรียนนอก
พูดภาษาอังกฤษได้หมดเลยถ้าต่างชาติมาเที่ยวเขาสามารถ ต้อนรับไปเลย โดยเราบอกว่าพี่แต่เราบอกว่าน้องคนนี้พูดภาษาอังกฤษได้ค่ะเขาจะดึงลงมาเอง ดีใจกับเด็กๆค่ะเด็กๆได้ยอดอะไรเยอะหมดเลยดีใจกับเด็ก
มันเห็นเขาอะไรเราดีเนาะให้ก็เห็นเขาแบบหิวเขายังอันนี้เขาอิ่มเขาพักกันใดเต็มเขาก็ดีใจน้ำเขา
ใช่ อิ่มจน สามารถแบ่งปันคนข้างได้โดยที่เราไม่ต้องร้องขอนะบอส เขาให้มาถามว่าแม่กินอะไรไหม แม่แต่มานะแม่คงไม่กลัวแม่กินอะไรเขาถามเราอย่างนี้เลยนะเด็กบางคนก็อย่างนี้เลยนะ
คุณอยู่ความเนาะได้มาก็แบ่งปัน
ใช่
พี่น้องเขาจะไปแจกลงท่าเราเด้อพี่น้องเด้อ โอเคเด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปไล่ญี่ปุ่นต่อเราติดตามนะครับ